สวัสดีจ้าพี่น้อง เป็นยังไงสบายดีกันไหมจ้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกพี่น้องจ๋า กินง่ายๆ วันนี้ตำเมี่ยงข่าอ่อนพี่น้อง พอดีสั่งข่าอ่อนมามันเหลือหลายพี่น้องจ๋า นี่นะข่าอ่อนบ้านเองนี่นะ ฉันก็เลยเอามาตำ นี่จ้ะ ตำใส่ปูดอง พี่น้องดูทั่ว ปูตัวเป็นๆ เลย ตัวดองเป็นตัวๆ เลยจ้า นี่จ้ะ ปลาร้าปลากระดีพี่น้องเอ้ย ดูทั่ว น้ำลายไหลไหมพี่น้อง ผักจิ้มก็มีอะไรดอก พริกกระถินพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ กระถินสดมาจากบ้านเองอะไรพี่น้อง กินก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไรหรอกกระถินเนี่ย จักกระถินอะไรหรอก ฝาดฝาดอยู่พี่น้อง แต่อร่อยอยู่ กินกับเมี่ยงก็เหมาะเลยแหละพี่น้องเนาะ โอ้ นั่นนะ ปูดองสุดยอดเลยพี่น้อง นี่ปลาร้าตอนพี่น้องเอ้ย ดูเถอะ ถั่วปีบ้านเองพี่น้อง ดูเถอะ สมัยอยู่บ้านนอกนะพี่น้องเนาะ ปลูกเวลาดำนาเสร็จน่ะ เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จน่ะ ปลูกทิ้งไว้อะ เวลานึกอยากตำส้มตำเนาะพี่น้อง ลงไปห้วยไปนางี้ก็ไปเก็บ ช่วงหน้าร้อนน่ะ พี่น้อง มาเด้อ อากาศครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย วันนี้ เหมือนฝนจะตก พี่น้อง คำใหญ่ๆ เลย เหมาะเลยพี่น้องเอ้ย ผักกระถินกับเมี่ยง โอ้ ดูน้ำเถอะพี่น้อง น้ำน่าสดไหมล่ะ ใครมีข้าวเหนียวก็ยกมากันนะพี่น้อง ยกมาเป็นกระติบเลย ไม่กล้าใส่พริกเยอะพี่น้อง กลัวเผ็ด เลยใส่แค่ว่าพอประมาณเนาะ เพราะว่าข่ามันก็เผ็ดแรงอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข่ามันก็ร้อนอยู่แล้ว ไหนจะตะไคร้อีก หอมแดงอีก พี่น้องก็คิดดูทั่ว <laughs> คืนนี้รับรองไม่ได้นอนหรอกพี่น้อง <laughs> ฟ้าก็ครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแดด เดี๋ยวลม เดี๋ยวฝนตก ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องช่วงนี้ ว่าจะทำตัดสวนหลังบ้าน ก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ทำหรอกพี่น้อง ว่าจะหยุดวันพุธอยู่เนี่ย อยากทำการ์เด้น ไอ้ทำสวนหลังบ้านพี่น้อง หญ้ามันเริ่มยาวแล้วพี่น้อง พอมันโดนฝนนะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไม่อยากให้มันยาวมาก เดี๋ยวมันตัดยาก ไม่ใช่อะไรหรอก อร่อยพี่น้อง ข่าอ่อน ปูดองก็อร่อยอร่อยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องจ๋า ใครอยากลดความอ้วนมานี่ เดี๋ยวจะพาลดความอ้วน <laughs> กินอาหารแบบนี้พี่น้องรับรองไม่อ้วนดอก ถ้าคนกินได้นะ นี่นะ นี่ปลาร้าพี่น้อง หอมอร่อยพี่น้อง ดู รสชาติพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มากินด้วยกันพี่น้อง แซ่บๆ ปลาร้า ปลากระดี พี่น้องเนี่ย ปลาร้าเป็นตอนเลยพี่น้อง แซ่บ ที่จริงก็ไม่เคยกินหรอกพี่น้องฉันอะ ฉันไปดูใน YouTube แล้วฉันนึกอยาก ก็เลยสั่งข่ามาแล้วก็ลองตำดู สุดยอดเลยเด้พี่น้อง โอ้ ประตูลมพี่น้องเอ้ย ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องจ๋า ยังไงอย่าลืมติดตามกด Subscribe ได้เด้อ สวัสดีจ้า